พามาเลาะ นาแปลง5 ไร่ครับ แปลงนี้หลังจากหว่านปุ๋ยไป ครั้งเดียวนะครับตั้งแต่ลงนามา แปลงนี้ มาเบิ่งแปลงข้างเคียงนะครับเป็นนาลุงนะครับ แปลงนี้10 ไร่ ข้าวมันบ่ขึ้นครับเห็นบ่มันบ่งาม มันเป็นหลุมเป็น ผมว่านี่ เพิ่นใส่ปุ๋ยบ่ถืกห้วงเวลานะ เนี่ยมันบ่ขึ้นข้าวมันเตี้ยหลัง ทั้งที่นาก็น้ำดีนะ หน้าน้ำบ่ขาดเอาง่ายนาน้ำดีแทนที่มันสิสูงงามถามว่าได้บ่ก็ได้อยู่แต่ว่าจากสายตาเนาะ เปรียบเทียบกันนาอยู่ติดกันเนี่ย เดี๋ยวหันมาเบิ่งนาผมเนี่ย ซ้ายมือเนี่ยเบิ่งข้าว อันนี้ขวามือของลุง ซ้ายมือ ของผม5 ไร่ หว่านปุ๋ยครั้งเดียวนะครับเป็นปุ๋ยหมากหว่านแล้วแล้วเลยนะครับบ่หว่านอีกนะครับ เบิ่งกอข้าวครับกอข้าวครับ คือกอใหญ่เลยนะครับข้าวนาหยอด จริงๆโซนนี่เนี่ยโซนนี่เป็นแถวข้างๆนาไปนี่ ผมเบิกใหม่ด้วยซ้ำนะครับ ผมสาดินลงมันเป็นทางนะครับแต่ก่อนนี่จริงๆมันต้องบ่งามนะแต่ว่านี่ก็ถือว่าได้อยู่ถือว่าโอเคเลยนะครับ แปลงนี้นะครับปีนี้ทดลองอีกแล้วนะครับ5 ไร่หว่านปุ๋ย รอบเดียวครั้งเดียว สอบเดียวนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันว่าผลผลิตสิได้ จักกระสอบนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งโซนเทิงที่น้ำมันท่วมบ่เป็นน้ำท่วมน้ำหลากนะครับน้ำหลากลงมา เป็นหน้าน้ำหลากนะครับน้ำ ถือว่าน้ำดีตลอดปีแหละมันก็เลยสูงนะ เหตุผลนี้นะครับที่ผม บ่ใส่ยูเรียนะครับ ปีนี้นะครับสูตรปุ๋ยหมากผมใส่19 7 29 19 19 6หรือ19 7 20 29นี่แหละประมาณนั้นนะครับตัวท้ายหนักหนัก29นะครับปีที่แล้วใส่17 17 5 3 5นะครับ เป็นปุ๋ยหนักหนักตัวท้ายหลายนะเบิ่งกอข้าวนะครับ นั่งลงนี่ท่วมหัวเลย หว่านปุ๋ยครั้งเดียวนะครับเทื่อเดียว ผมบ่หว่านอีกเลยนะครับข้าวมันกลมแล้วนะข้าวมันลงแต่หัวปี5 ไร่นะแปลงนี้นะปีกายผมก็ลงให้เบิ่งอยู่ ปีนี้ผมลด ปุ๋ยลงอีกนะ วิธีการ ผมไถกบฟางนะครับผมว่ามันเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะ ข้าวนี่เสมอสูงเลยนะครับใส่วิธีการหยอด หน้าแปลงนี้เป็นนาหยอด5 ไร่นี่เบิดไปสอบนิดๆนะครับสอบหนึ่ง กับอีกประมาณถังหนึ่งนะครับ เบิ่งน้ำระดับน้ำนะ อันนี้หลังฝนมานะ นี่ ก็ถือว่า ผ่านอยู่นะครับจากสายตานะเดี๋ยวพาเบิ่งอีกโซนหนึ่ง นี่โซนตรงกลางครับเข้ามาเบิ่งตรงกลาง สูงลิบเลยนะครับ เขาบ่หว่านยูเรีย แต่ว่า มันน้ำดีนะครับน้ำบ่ขาดมันก็สูงแล้วเขาอยู่หลาย อยากจะให้เบิ่งวิธีการนะครับเฮ็ดนาลดต้นทุน คือบ่เปลืองปุ๋ย บ่เปลืองเมล็ดพันธุ์นะ แปลงนี้บางคนมันก็สิบ่เชื่อว่าหว่านปุ๋ยสอบเดียวนะ ผมหว่านไปแล้วนะครับปุ๋ย รอบเดียวสอบเดียวเอาเลยนะครับ นะ เบื้องต้นเขามันกลมหมดแล้วนะครับนี่แล้วก็ต้นแข็งดีเนี่ยถือว่า แบบนี้ผมมักเลยนะครับผมบ่มักแบบว่าไปใส่ยูเรียหลายๆแล้วใบโค้งๆนะแบบนั้นนะเดือนตุลามันมักล่มนะ ผมเฮ็ดนาผมก็อาจสิ บ่คือทฤษฎีของ ไทบ้านเพิ่นปานใดนะครับ นะที่ต้องหว่านปุ๋ยหมากผสมยูเรียจังซี้ อันนี้เพียวๆเลยนะครับ สอบเดียว5 ไร่ เอาเลยนะครับเดี๋ยวมาติดตามกันแปลงนี้นะบ่เป็นแปลงอันข้าวเจ้าที่ผมถ่ายคลิปก่อนนะครับคลิปนั้นแปลงนั้นมัน30 ไร่พุ่นละแปลงนั้น แต่ว่าแปลงนี้5 ไร่เนี่ย ปีที่แล้วผมหว่านปุ๋ย2 เทื่อใส่ปุ๋ยไป2 สอบกว่านะครับพอหว่าน2 รอบเนาะ ถ้าปีนี้นี่ บ่ได้หว่าน2 รอบครับ ปีที่แล้วมันหว่าน2 รอบนี่มันได้ตัดใบมันได้ตัดต้นนะช่วงเดือน กรกฎาคมสิงหาผมตัดนะครับ แล้ว ผมมาคำนวณเบิ่งถ้าเฮาใส่สูตรนั้นเฮ็ดนาหัวปีเร่งปุ๋ยหลาย มันยาวเปล่าๆแล้วบัดนี้มันยาวมันบ่ได้ประโยชน์หยังเฮาตัดทิ้ง มาเริ่มใหม่เหมือนกับปลูกใหม่ เริ่มแทงยอดใหม่แล้วบัดนี้ก็ มาหว่านปุ๋ยใหม่ให้มันขึ้นใหม่ เท่ากับว่าเริ่มต้น2 เทื่อนะครับ มันเปลืองนะครับว่าง่ายนะ บัดทีนี้ผมก็เลยเฮ็ดสูตรใหม่ ช่วงต้นปีนะ ถ้าข้าวมันเสมออยู่แล้วนี่บ่ใส่ปุ๋ยบ่เฮ็ดหยังเลยนะครับดูแลเรื่องน้ำให้มันลังอยู่นะครับเลี้ยงน้ำไว้นะ แต่ว่าข้าวมันยืดอยู่แล้วนี่เพราะว่า มันมีปุ๋ยทางดินอยู่แล้วคือ การไถ กบฟางนะครับผมไถกบฟางไว้นะครับ มาที่นี่พอเอามาเฮ็ดนามันก็ได้ผลเลย นะคือมันมีปุ๋ยเพียงพอกับการเจริญเติบโตของ ข้าว แล้วเราก็เลยเป็นข้อดีเลยลด การใส่ปุ๋ยลงนะครับ บ่เปลืองว่าง่าย แปลงหาไรละผมให้เบิ่งต่ำๆเพราะว่าผมอยากให้เบิ่ง ระยะต้นข้าวนะ มันหนาเลยเห็นบ่นี่ขนาดบ่ได้ถึงเดือนตุลานะตุลามันจะยืดป่องอีกนะครับเพราะว่าท้อง ข้าวท้องนี่มันจะยืดป่องอีกนะบัดที่นี่ถ้าเบิ่งโลดผมการันตีได้เลยมันสิล่มพาดลง คันแทนานะครับถ้าเบิ่งโลด หว่านปุ๋ยสอบเดียวหาไร สามารถเฮ็ดให้ข้าวล่มได้ผมเฮ็ดสูตรให้เบิ่งนะครับ นะ